สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อป ได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกรครับนะ โดยมีท่านอาจารย์เออ มาเป็นประธานในรายการทุกๆรอบ ท่านอาจารย์โอ นะ เป็นผู้ดูแลรายการในรอบนี้ เหมือนเดิมครับมาแล้วนะครับ นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้นะครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิม นะ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ย นะ เป็นผู้มีประสบการณ์ในการดูดวงสูง สุด พิเศษ นะมาครับนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์ นะ และ ตามด้วยคำถาม ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามมาค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการอยู่ทุกรอบ นะ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ย นะ
อาจารย์ท็อปของเราเนี่ย
นะ มาดูแลรายการทุกรอบ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ สวัสดีนะคะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยม
ค่ะพวกเราเป็นแอดมินกลุ่มไพ่ยิปซีนะคะ กลุ่มบารมีองค์เทพ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ และแอดมินเพจ สหวิทยาโหรา ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ แล้วก็ยิปซีโอสิริกรนี้นะคะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชีเรนส์
แอดมินรายการคนมีองค์ โดยอาจารย์โอและอาจารย์ท็อป แอดมินเพจเหรียญธรรมน้ำมนต์ยันเกราะเพชรหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ
เมตตามหานิยม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ ว
พิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
้ว แชร์แล้ว
มาแล้วค่ะคนแรกแชร์แล้วค่ะแจน ภายในเดือนนี้สามีที่เลิกกันไปจะกลับมาไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้ครับนะ แชร์แล
สามวันนี้จะกลับมาไหม
้ว มีโอกาส
สามค่ะ สามวันนี้มีโอกาสกลับมานะคะ
แชร์แล้
คุณจะรอตั้งเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ว
ดูสามวันก็พอนะคะ
แชร์แล้ว ท่านอาจารย์โอ้นะ ผู้เป็นประธานมาแชร์เหมือนเดิม กดออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม พิมพ์คำว่าแชร์แล้วเอาท่านอาจารย์โอจะเริ่มตอบแล้ว เร็วเซ แชร์แล้ว ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานแชร์แล้วสูงสุดนะ เอามาแล้ว ไหนดูที่ถามอะไรมา
แชร์แล้วค่ะนัดค่ะ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ไปไหนครับ
ยังค่ะ สามวันนี้นะจ๊ะ
เมตตามหานิยม
ไพ่มันเนี่ยฝนตกเห็นไหม ดูดิฝนตกเห็นไหม ไพ่มันเปิดไปดิ เห็นป่ะฝนตก ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ
แชร์แล้ว กดแชร์ออกไปสิคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
ใครที่ต้องการขอเลิกยามอ่ะ มันต้องมาด้านหลังนะ ที่จะแบบดูดวง
เออใช่ ต้องคิดเลิกให้ลูกศิษย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบร้อน เลิกตั้งวันที่เก้าสิบเก้านะ
ไม่ต้องรีบคิดให้เขานะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
มาคิวหลายคิวนะคะ เดี๋ยวต้องจัดการทยอยนะ
แชร์แล้ว
อืม
มีใครถามอะไรเพิ่มไหมเนี่ย มีหลายสิบลูกตาแต่ทำไมคนไม่ถามอาจารย์โอ้เอ้ยฮะ เออ
ให้ทำไงอ่ะ
อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งใครที่ต้องการดูฤกษ์เพราะตอนนี้มันกำลังจะปลดบล็อกที่สามบล็อกที่สี่แล้วเอามาสองคนเลยรวด
แชร์แล้วแนท เปิดเทอมนี้จะได้ทำงานไปด้วยไหมคะ
มีโอกาส
คิดดูดี
ถ้าไม่มีผู้แชร์เราไม่ดูนะ อืม ต้องมีผู้แชร์ก่อน
ๆไม่มีผู้แชร์ค่ะเพจนี้
รู้แต่ต้องมีข้างหน้าไงพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก่อนไง
เข้าใจ
เออ มารยาทกลางสูงสุดพิเศษ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการทุกรอบ แชร์แล้ว บอกว่าแชร์แล้วไง
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
ดูสามวันนะคะ
แล้วจะแชร์
แชร์แล้วค่ะ ต้องค่ะ จะมีโชคก้อนใหญ่ไหมคะปีนี้ ดูสามวัน
ไม่มีครับสามวันนี้ครับ
แชร์แล้วส้มอาทิตย์หน้าจะได้เงินสักห้าหมื่นไหมคะ
เราดูแค่สามวันนี้ครับ มีโอกาสได้ครับสามวันนี้ เราไม่ได้ดูเป็นอาทิตย์ครับ
ดูสามวันนี้ก็ได้แล้วค่ะ
นะ กดแชร์แล้ว แชร์แล้ว ไหนดูดิกี่นาทีแล้วเนี่ย อาจารย์โอดูเปิดไอ้นี่ใหญ่หน่อย ดูแค่สามวันนะ ในรายการ นะ กติกามารยาทกลาง
แปด
มันก็แปลกนะทำไมนี่อะไรเนี่ย
ไหน อะไร
แชร์แล้วไงมีผู้มันเด้งขึ้นมาไง
ไหน
แชร์แล้ว
ไหน
เนี่ย
เนี้ยเหรอ
อืม
อันเนี้ยเหรอ
อืม
ทำไมอะ
อ๋อ แฟนตัวยง อ้าวแชร์แล้วมา ชื่ออะไร
แชร์แล้วตุ๊กตา ตุ๊กการเงินค่ะ ตุ๊กการเงิน
ไม่ดีครับช่วงนี้การเงิน
มีเรื่องเสียเงิน
การเงินไม่ดีนะ ให้มันเสีย กดออกมาเด้แชร์แล้ว แชร์แล้วอ่ะเด้งเข้าไป
น่ารัก
ไม่ใช่มันหลุดออกมา
เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
เฟซท็อปเนี่ย
มา
เฟซท็อปเนี่ยผู้หญิงสวยๆเต็มไปหมดเลย
แชร์แล้ว
อืม
ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยอ่ามาเก้านาทีแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษ เหลืออีกหนึ่งนาทีเศษเท่านั้น เราจะไปกันแล้วแชร์แล้วไก่
แชร์แล้วไก่พรุ่งนี้ เสี่ยงดวงมีเสี่ยงโชคมีดวงไหมคะ
ไม่มี ไพ่มันเฉย ไพ่มันนิ่ง
แชร์แล้วการเงินเมอีเมอีเมอี การเงิน
น่าจะพอมีหมุนอยู่นะ
อันนี้เป็นไพ่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยนะคะ
นะ
ถ้าเกิดจะให้การเงินดีทำบุญทำทานด้วยนะคะ
นะ
แชร์แล้วค่ะอุ๋มอิ่มช่วงนี้จะมีคนเข้ามาไหมคะ มีคนเข้ามาไหม
น่าจะมีคนมาคุย
เจอคนรักแรกพบอะค่ะ แบบนั้นเลย
เมย เมย โดยท่านอาจารย์
อย่าจันท็อป
ชื่อแปลกๆนะ
อย่าไปเรียกอย่างนั้น อย่าไปเรียก
เมย
อย่าเดี๋ยวเพี้ยน
โอ้ เอาเวลาใกล้หมดแล้ว ใครจะถามอะไร ไปแล้วครับสวัสดีครับหมดเวลา